สวัสดีค่ะพี่น้องโอ้ยเจแอนลองมาน้ำมูลน้ำทามด้วยค่ะมาพอดงผักบุ้งค่ะพี่น้องยึดติดน้องเลยค่ะมาพอผักบุ้งอีสิเก็บไปพัดมาแรงพอดีค่ะพี่น้อง ได้ผักแวนแล้วก็ได้ผักบุ้งอีก โอ้ยหมานเลยค่ะมื้อนี้ ผักบุ้งมูล ธรรมชาติเต็มๆเลยค่ะ ไม่ได้อยู่ไก่สวมด้วยค่ะพี่น้อง โอ้ยหูมองเก็บผักบุ้งไปพัดเดี๋ยวบ้านพี่น้องเอ้ย เด้อมันเก็บผักบุ้งน้ำเจแอนเด้อบ้าน อุ้ยมันจะหย่อนงามๆพี่น้องเอ้ย ขอดงผักบุ้ง อยู่ริมมูลเลยค่ะ บรรยากาศสุดยอดมาก ได้ยอดผักบุ้งอีกค่ะพี่น้อง โอ้ย ผัดอร่อย ผัดแซ่บ ยอดอวบเลยค่ะพี่น้อง งามบ่ค่ะพี่น้อง โอ้ย ได้เต็มกระต้าแล้วค่ะ ทักทายช่วงเย็นกับบรรยากาศ ริมมูลเก็บผักบุ้ง บายบาย